สวัสดีครับวันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2565 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณป๋องนะครับคันนี้เป็นคันที่ 2 นะครับเป็นคันที่ 7 นะครับสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่ติด Revo Cab ไปแล้วครับ 1 คันนะครับ รอบคันหน้าเต็ม 80% มาคันนี้นะครับเป็น 4 ประตูนะครับติด3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 ตอนนี้ ช่างโคมช่างตะช่างเต้ยช่างหนึ่งกำลังทำการลอกแล้วก็กำลังทำการติดฟิล์มนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูการติดฟิล์มเสร็จนะครับตอนนี้กำลังขึ้นฟิล์มอยู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคันที่ 2 ของคุณป๋องนะครับแล้วก็เป็นคันที่ 7 ของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ 10 นะครับและรถคุณป๋องคันที่ 7 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือฟิล์มV-GARD 3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 นะครับเป็นฟิล์มที่ปกป้อง UV 400 UVA1 UVA UV ได้ 100% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 และนี่นะครับคือ3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 หลังคาแคลิบอยไม่ได้ติดนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในตัดแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD 3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 เป็นฟิล์มที่สัญญาณ Easy Pass สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณมือถือต่างๆก็สามารถผ่านได้ฉลุยเลยนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ และนี่ครับคือบานในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ 60% 3บานหน้า 60% 3บานหลัง 80% นะครับเป็นฟิล์มที่ปกป้อง UV ได้ 100% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 98% ส่วน3บานหลังนะครับเป็นฟิล์มV-GARD 80% เช่นกันนะครับปกป้อง UV 400 UV1 UVA UV ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 98% นะครับนี่คือฟิล์มที่ปกป้อง UV 400 UV1 UVA UV ได้ 100% นะครับ แล้วนี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า3บานหน้า 60% นะครับ3บานหน้า 60% ปกป้อง UV 400 UV1 UVA UV ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 98% ส่วน3บานหลังก็เป็นฟิล์มV-GARD 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 UVA UV ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 98% นะครับนี่คือฟิล์มที่ เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับเป็นฟิล์มที่ปกป้อง UV ได้ 100% นะครับเดี๋ยวออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ และนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ3บานหน้า 60% 3บานหลัง 80% นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา เมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับ เราจะทำการล้างรถที่ร้านคาแคร์เอพัทนะครับ อยู่ในซอยนี้นะครับ ที่ร้านถาวรออโต้ช็อปนะครับ แล้วก็มาจอดตากแดดตรงนี้นะครับ ให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ทำการดูเก็บฟิล์มนะครับ แล้วก็ส่งมอบให้กับท่านลูกค้า อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ช็อปในช่อง YouTube เพจถาวรออโต้ช็อปแล้วก็ถาวรออโต้ช็อปในช่อง TikTok นะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ช็อปในช่อง YouTube นะครับเพจถาวรออโต้ช็อป ถาวรออโต้ช็อปในช่อง TikTok นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับใช้คำว่าถาวรออโต้ช็อป ทั้งหมดนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ